สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ใจพาพี่น้องมาเบิงต้นกระเจี๊ยบนะคะ ก็เป็นการอัปเดตค่ะพี่น้องนะคะ จะถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งว่ากระเจี๊ยบนี่ การเจริญเติบโตของเขานี่ ถือว่าเร็วนะคะ พี่น้องนะคะ เพิ่งผ่านไปแค่อาทิตย์เดียวค่ะพี่น้องนะคะ อาทิตย์ที่แล้วใจเพิ่งจะถ่ายมาให้ พี่น้องเบิ่งเนาะ คลิปนี้ก็ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ว่ากระเจี๊ยบที่ปลูก ใหญ่ได้ระดับใดแล้วนะคะ ก็แตกต่างจากคลิปที่แล้วแห้งค่ะพี่น้องนะคะต้นเพิ่นก็ค่อนข้างจะ สูงเร็วค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิง ส่วนที่ทำการขยายนะคะ พี่น้อง ก็พอดีว่าเพิ่นหนาโพดนะคะ แม่เราก็เลย เอามาขยายออก ในส่วนนี้ค่ะพี่น้องนะคะ คันเพิ่นหนาหลายเพิ่นก็บ่ค่อยได้ผลผลิตค่ะพี่น้องนะคะ แม่เราก็เลยเอาออกมาหย่อนขยายออก กะ ใจก็เป็น เกษตรมือใหม่นะคะ พี่น้องค่ะก็บ่ได้ เฮ็ดเกษตรมา ในด้านของการเฮ็ดกระเจี๊ยบนะคะก็เพิ่งจะ เริ่มได้ปีแรกนะคะ ส่วนมากก็อยู่บ้านก็จะเป็นการปลูกข้าวเลี้ยงงัวเลี้ยงควายธรรมดาของเฮานะคะ ก็ปลูกมันสำปะหลังปลูกยูคา แต่ว่าในด้านของกระเจี๊ยบใจก็เพิ่งจะ เริ่ม มาเฮ็ดเป็นจริงเป็นจังนะคะ พี่น้อง ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ ถือว่าเป็น พืชเศรษฐกิจที่น่าปลูกนะคะ พี่น้อง ก็ ลักษณะต้นเพิ่นค่ะพี่น้องนะคะ ถือว่าใหญ่ไวค่ะพี่น้องก็ใจก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะ ก็ถ้าเบิ่งไกลๆก็เหมือนผักบุ้งค่ะพี่น้องนะคะ เหมือนผักบุ้ง แต่ก็ ช่วงที่เพิ่นออกดอกออกหน่วยออกผลให้เราเห็นก็จะเป็น ช่วงที่สวยงาม นะคะ ก็เป็นตามาถ่ายรูป สายเซลฟี่นะคะ ก็อันนี้ก็ปลูกเพื่อขยายพันธุ์ค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็เพื่อ การจำหน่ายน้ำนะคะ บ่ว่าสิเป็นกระเจี๊ยบแห้งนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำกระเจี๊ยบ นะคะ ตอนนี้ใจเฮ็ดงานประจำแต่ว่าใจก็ ชอบการเกษตรนะคะ พี่น้อง ก็จะแบ่งเวลามาเฮ็ดเกษตร พัฒนาสายพันธุ์ แล้วก็เป็นการแบ่งปันพี่น้องเฮานำนะคะ เพื่อคนใดที่เพิ่นสนใจในด้านกระเจี๊ยบ นะคะ อยากจะมาศึกษา ไปนำกันนะคะ พี่น้องได้ความรู้ไปนำกันแล้วก็ พัฒนาไปนำกัน เกษตรอีสานเฮา จะได้ยั่งยืนมั่นคงแล้วก็มีผลผลิตที่ ดีนะคะ ก็โดยปกติแล้ว กระเจี๊ยบนี่ก็เริ่มปลูก ตั้งแต่ช่วงเริ่มจนว่าช่วงเก็บเกี่ยว อยู่ประมาณ 5 หรือ 6 เดือนประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นะคะ ตั้งแต่เริ่มหว่าน จนถึงเฮา เก็บหน่วยเพิ่นไปตากแห้ง นะคะ อยู่ประมาณนี้ นะคะ ต้องให้เพิ่น แก่เต็มที่อะค่ะพี่น้องนะคะ จังเก็บหน่วย ช่วงที่เพิ่นเป็นหน่วย ก็เป็นช่วงที่ บ่ค่อยได้ดูแลหยังค่ะพี่น้องนะคะ ช่วงที่เฮาดูแลก็จะเป็นช่วงนี้แหละค่ะ ช่วงที่เพิ่น น้อยๆเพิ่นกำลังใหญ่นี่แหละนะคะ ก็จะมีหญ้าพี่น้องเห็นหญ้าบ่คะก็จะมีหญ้าขึ้นแบบนี้เฮาก็ แค่ลกหญ้าให้เพิ่นแค่นั้นนะคะ เพิ่นจะได้ เป็นต้นที่สมบูรณ์นะคะบ่โดนแย่งอาหาร นะคะ ก็ถ้าช่วงใดใจมาบ้านก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะคะ เพื่อพี่น้อง สนใจในด้านการปลูกกระเจี๊ยบ นะคะก็แบ่งปัน ได้ความรู้ไปนำกันค่ะพี่น้องนะคะ เกษตรไทยเฮาก็ มีหลากหลายค่ะพี่น้องนะคะ เหมือนกับอาจารย์จนจันไดเพิ่นกำลังผลักดันในด้าน การ พัฒนา สายพันธุ์ เมล็ดพืชพันธุ์ของประเทศไทยเฮานะคะ พี่น้อง นะคะ ก็ ถือว่ามีหลากหลายค่ะพี่น้องนะคะ พืชพันธุ์ของประเทศไทยของ อีสานเฮาก็มีหลายอย่างที่น่าสนใจนะคะ พี่น้อง การเฮ็ดเกษตร ก็จะต้องมองในด้านของการแปรรูปนำ นะคะ ถ้าเกิดเราสามารถแปรรูปได้มันก็เป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้าของเราค่ะพี่น้อง นะคะ ก็เอามาแบ่งปันพี่น้องนะคะ เพื่อสนใจ อยากจะเข้ามาเบิง มาศึกษา มาสอบถามก็สามารถสอบถามได้ นะคะ ถ้าเกิดว่าเราสนใจ นะคะ พี่น้อง มาแบ่งปันกันแล้วก็ เดินไปนำกันก้าวหน้าไปนำกันนะคะ พี่น้องนะคะ เราก็ จะ ได้สร้างรายได้ให้กับครอบครัว นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการ พัฒนาองค์ความรู้เฮานำค่ะพี่น้องนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดเฉพาะงานประจำ ความรู้ด้านอื่นเฮาก็ เกิดการชะงักค่ะเฮาบ่เรียนรู้นะคะ พี่น้องนะคะ ก็เป็นการแบ่งปันกันค่ะพี่น้องนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าผู้ใดมีเนื้อที่มีที่ดินที่สามารถเฮ็ดได้ ก็ อาจจะเป็นทางเลือก อีกทางหนึ่งให้พี่น้อง ได้ ตัดสินใจเนาะเพื่ออยากจะปลูกนะคะพี่น้อง เขาก็กำลังเกิดค่ะพี่น้องนะคะ ให้พี่น้องมาเบิ่ง อัปเดตไปนำกันค่ะพี่น้องนะคะ เป็นพืชที่น่าปลูกค่ะพี่น้องนะคะ ลำต้นเพิ่นนะคะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะกับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมติดตามคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ